Then why are they saying that getting vaccinated at school is gonna make us all retarded? Because some people think vaccinations can give you autism or Asperger's. Wait, what?
หือเฮ้ย boyfriend โย่ เฮ้ยใหม่ <laughs> ปาใส่หัวแค่นี้เฉยเลย เอาไงแรปไหม งึก เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคราวนี้นะฮะ เรามาอยู่กันใน mod ที่มีชื่อว่า VS กับ Kenny นะฮะ แต่ว่าเพลงที่เราจะมาเล่นนะฮะ เป็นเพลงที่เขาเพิ่งทำการอัปเดตเข้ามาเมื่อไม่กี่วันก่อนนะฮะ ซึ่งเขาได้ทำการอัปเดตในเวอร์ชัน SouthPark.EXE เข้ามาใน mod นี้นะฮะ เป็นเพลง Triple Trouble นะฮะ แต่ว่ามีระดับแบบโหดสุดๆเลยนะ ก็คือ 7 ปุ่มที่พี่จะมาเล่นในวันนี้นะครับอ่ะถ้าเราพร้อมแล้วเหมือนเดิมนะฮะ ถ้าเกิดดูคลิปนี้จนจบ อย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด้วยการกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะฮะ อันนี้พอเราเข้ามาที่ free play แล้วให้เราเลื่อนลงไปล่างสุดนะครับ มันจะมีเพลงที่มีชื่อว่า Triple Park นะฮะ หรือว่าเจอกับเจ้า SouthPark.EXE นั่นเองอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ซึ่งในระดับที่พี่จะเล่น พี่จะเล่นระดับ Rest in Peace หรือว่า RIP นะฮะ มาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ไป Triple Park
3, 2, 1.
เราเล่นเป็น Butters นะฮะ มีให้กดป้ายด้วยนะฮะ แล้วก็ตัวแรกที่เรามาเจอเป็น car.exe นะฮะ มา โหแอบยากนะเนี่ย เฮ้ย มี jump scare ด้วย <laughs> ไอคอนก็หลอนนะ อย่างกับเทล มีเอฟเฟกต์แบบกดลูกศรแล้วเลือดเด้งนะฮะ เก็บป้ายโรงเรียนเรื่อยๆนะ จัดไป เพลงนี้ต้องสมาธินิดนึงนะ เย้ได้อยู่ได้อยู่ ลูกศรเยอะจริงๆ จัดมา โอ้โห จะเปลี่ยนตัวยัง โอ้ยกระตุก เฮ้ย มาเป็นคาร์ดแมนนะฮะตัวต่อไป เอาอ่ะ โอ้ ลืมนะถ้าเกิดเราไม่กดลูกศรซ่าๆเนี่ย มันจะเป็นแวบๆที่หน้าจอนะ โหดจริง จัดไป อุ้ย เปลี่ยนตัวแล้วมี jump scare มัน <laughs> เอาตัวต่อไปนะฮะเรามาเจอกับ stand.exe นะครับ มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหลูกศรหลอก อย่างยาก ลูกศรหลอกมันลูกศรพิษนี่ โอ้โห แล้วมันแบบ แทรกเข้ามา มองยากมากเลย โอ้โห มา เอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหลูกศรหลอกมามันเนียนมาก แต่ยังได้อยู่นะยังได้อยู่ โอ้โอ้โหถ้าสมาธิหลุดนิดนึงนี่ หลุดรัวเลยนะ ลูกศรหลอกเยอะเกิน เฮ้ยจะตาย <laughs> เดี๋ยว เปลี่ยนตัวอ่ะกลับมาเป็นคาร์ดแมนนะ แต่คาร์ดแมนตลกนะมีอะไรม่วงๆติดตัวติดหัวด้วย จัดมา เย้ อย่างน้อยก็ได้พักจากตรงนั้นนะฮะ ลูกศรหลอกเยอะเกินเมื่อกี้ โอ้พลาดไปตั้ง69ตัว เย้ เออ โอ้โห เปลี่ยนตัวเฮ้ยคราวนี้มาเจอ Kenny.exe นะฮะ สุดยอด เฮ้ยมีหัวเราะด้วย เฮ้ย ฝั่งเราก็หัวเราะกลับเอ้ยตรงนี้น่ารักอะ แต่ว่า Kenny.exe หลอนมากเลยนะฮะ หน้าตาประหลาดประหลาด โอ้ my god ได้อยู่ได้อยู่ จัดไป ถือว่าเป็นเพลงที่โหดมากๆเลยนะฮะระดับนี้ ลูกศรหลอกมาอีกแล้ว กดเต็มๆเลยบางที เวลามันไหลเร็วๆแล้วลูกศรเยอะๆแบบนี้มันก็แอบดูยากนะฮะ มา โอ้ดูดิ กดลูกศรพิษเต็มๆเลย จัดไป เออ โอ้ช่วงนี้โหดใช้ได้นะ เย้ มาเลยเคนนี่ ชอบนะ <laughs> ตรงจุดที่มันหัวเราะกันเนี่ย เอ้ยมาแล้วแคทแมน เออ เฮ้ฮ่าฮ่า จัดมา เดี๋ยว โอ้แอบโหดนะเนี่ย โอ้ เหมือนลูกศรมันเร็วขึ้นเลยหรือพี่คิดไปเอง มา จัดไป โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย โอ้ รอดมาได้นะ ไปต่อ อีกแค่45วิ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอ้โอ้ โอเค โอ้โห เพลงนี้ใช้พลังงานเยอะมากนะฮะ เนื่องจากว่าต้องตั้งสมาธิค่อนข้างยาวนานนะ8 นาทีกว่าไง <laughs> สุดยอดจริงๆ แต่ว่าสนุกมากเลยนะฮะ อ่ะก็จบแต่เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวเราไปดูฉากตายกันนะฮะ ต่อจากนี้ เอื้อ ก็เป็นเจ้า Butters ตายแบบนี้นะครับ เอาละครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับเพลง Triple Park หรือว่ามาเจอ SouthPark.EXE ระดับ Rest in Peace หรือว่าระดับไปสู่สุคตินะฮะเอาถือว่าโหดมากๆเลยนะ พี่พลาดไปทั้งหมดกี่ตัวนะ135 หรือ 145 นะจำไม่ได้ละอ่ะเอาเป็นว่าโหดมากๆเลยนะสำหรับเพลงนี้แต่ว่าสนุกมากๆ อยากจะให้ทุกคนลองไปโหลดเล่นกันดูนะฮะถ้าใครอยากจะลองฝึกท้าทายตัวเองแบบ 7 ปุ่มนะครับถือว่าสนุกมากๆนะฮะหรือว่าถ้าเกิดยังไงอยากเล่นตัว SouthPark.EXE แบบง่ายก็คือเล่นแบบ Hard หรือแบบ Easy แบบ Normal ไปก่อนก็ได้นะฮะเขาก็มีระดับอื่นๆให้เล่นนะครับอ่ะขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะฮะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะฮะสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาไปก่อนครับ ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ